วันอังคารที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ ประชุมเงิน หนึ่งหมื่น บาท สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับ ผ่านรายการคุยสาระผ่านทางช่อง YouTube H R Channel ช่องที่สื่อสารสาระความรู้ให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ยังคงเป็นที่ชัดเจนแล้วนะครับสำหรับการประชุมเรื่องของเงินหมื่น ต้องเรียกแบบนี้ ประชาชนจำง่ายดี ซึ่งขั้นตอนนี้ข่าวหลายข่าวหลายสำนักหลายสื่อก็ได้นำเสนอกันค่อนข้างมากเลยทีเดียว ประชาชนหลายคนทราบกันแล้วอย่างทั่วถึงว่าวันอังคารที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ จะมีการนัดประชุมหารือบอร์ดกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจ หรือคณะกรรมการนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจ หรือการประชุมเงินหมื่นนั่นเอง เรียกง่ายๆสั้นๆ มาอีกกระแสแล้ว ข้อมูลแหล่งข่าวจากฐานเศรษฐกิจล่าสุดวันนี้ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสองจุดสี่สาม น.หรือเที่ยงวันกว่าๆวันนี้ เผ่าภูมิโรจนสกุล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง แย้มแจกเงินดิจิทัลเฟสที่สอง ลุ้นอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไป รับเงิน หนึ่งหมื่น บาท เตรียมชงบอร์ดกระตุ้นเศรษฐกิจวันอังคารที่ สิบเก้า นี้ เป็นภาพพาดหัวข้อข่าวและรายละเอียดของข่าวที่มีรายละเอียดว่า นายเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง เปิดเผยว่าในที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจ ที่มีนายกแพทองธารชินวัตรเป็นประธาน ในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ ทางกระทรวงการคลังจะมีการนำเสนอแนวทางการจ่ายเงินช่วยเหลือกลุ่มผู้ที่สูงอายุ ให้ที่ประชุมพิจารณาโดยเกณฑ์เบื้องต้นมีความเป็นไปได้ ที่จะแจกเงินก้อนเดียว หนึ่งหมื่น บาท โดยจะต้องเป็นกลุ่มที่ไม่ซ้ำซ้อนกับกลุ่มเปราะบางที่เคยได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทไปแล้วก่อนหน้านี้ ช่วงสิ้นเดือนกันยายนที่ผ่านมา เผ่าภูมิยังกล่าวต่อไปว่าที่สำคัญจะมีการลงทะเบียนรับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ผ่านแอปทางรัฐ ไว้แล้วก่อนหน้านี้ ส่วนกลุ่มอายุที่จะได้รับเงินกำลังพิจารณา ว่าจะเริ่มต้นตั้งแต่ห้าสิบปีหรือหกสิบปีขึ้นไป ก็อยู่กับการพิจารณาสำหรับการประชุม สำหรับการเสนอการ นะครับกระจายเงินให้กับให้กับกลุ่มผู้ที่สูงอายุ เนื่องจากกลุ่มนี้มีความสามารถในการทำรายได้น้อยกว่ากลุ่มอื่น ซึ่งมองว่าการจ่ายเงินก้อนนี้จะมีคนที่ได้รับสิทธิ์ไม่เยอะเหมือนกับเฟสที่หนึ่งที่ผ่านมา ส่วนกลุ่มผู้ที่สูงอายุจะได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทเมื่อไหร่นั้น ยังต้องรอการประชุมสรุปก่อน ซึ่งมีความเป็นไปได้ว่าจะเป็นปลายปีนี้หรือช่วงต้นปีหน้า สำหรับกลุ่ม ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนก็จะเปิดให้ลงทะเบียนรับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทเร็วๆนี้ ขอให้รอการติดตามความคืบหน้า เป็นความคืบหน้าวันนี้ หวังว่าคลิปนี้ นะครับ น่าจะเป็นการสื่อสารที่ชัดเจนอีกคลิปหนึ่ง หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ